นี้ฮะตั้งแต่เช้าเลยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยานะครับเดินทางถึงกรุงปักกิ่ง
ครับ
สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับก็ ไปนะฮะเพื่อร่วมประชุมเวทีข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางครั้งที่สองครับระหว่างที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ครับโดยมีนางหลิวยู่ฟางรองเลขาธิการสภาประชาชนกรุงปักกิ่งให้การต้อนรับนะครับก็เดินทางไปพร้อมกับคณะนะครับมีทั้ง พลนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศนะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคมนาคมแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะก็จะมีประชุมกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่ายเลยนะแล้วก็มีการเลี้ยงอาหารค่ำด้วยช่วงเย็นนะที่มหาศาลาประชาชนที่กรุงปักกิ่งนี่ครับ